คุณรู้หรือไม่ว่ากำลังมีโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การลงทุนทองคำกำลังจะเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ระดับโลกกำลังมองไปที่เป้าหมายใหญ่นั่นคือทองคำ10,000 ดอลลาร์ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ทองคำจะพุ่งขนาดนี้ คำตอบคือ 1. การคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ย 2. ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง 3. เงินทุนมหาศาลกำลังไหลกลับเข้าสู่กองทุนทองคำ และ 4. สถานการณ์ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทำให้ทองคำกลายเป็นเซฟฮาเวนที่ทุกคนต้องการ
และนี่คือเคล็ดลับสำคัญ นักลงทุนมืออาชีพรู้ดีว่า ช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี คือช่วงที่ราคาทองคำมักจะปรับฐานตามฤดูกาล และนั่นแปลว่า นี่อาจเป็นนาทีทองที่ดีที่สุด ในการเข้าซื้อทองคำในราคาที่คุ้มค่า ก่อนที่ตลาดจะเริ่มพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งในช่วงสิ้นปี
จำไว้ครับ ทองคำไม่ใช่แค่การลงทุน แต่คือการปกป้องความมั่งคั่งจากความผันผวนของค่าเงินในระยะยาว อย่าปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดมือไป ติดตามข้อมูลเชิงลึกและคำแนะนำได้ที่ Facebook และ YouTube ของเราครับ แล้วพบกัน